เพราะว่าในอีกกรณีนี้หนึ่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ออกมาขอโทษว่าอโหสิกรรมเรื่องราวต่างๆคุณรู้จักคนนี้ไหมเคยเป็นเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังเป็นผู้หญิงนึกสิ
นะ ครับ อ๋อ เพื่อนเพื่อนสนิทเขาหลายๆคนที่จะมีแบบ character ต่างๆถูกด้วยถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ใช่แซ่บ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 นึกออกไหม
คุณออฟฟี่อ่า
ใช่คุณออฟฟี่แม็กซิมนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยห่างหายไปจากวงการเนี่ยพักใหญ่ๆเลยเนื่องจากว่ามีเรื่องราวดราม่ากับเพื่อนๆคือ
ฮะ เออ เออ
ดราม่าเนี่ยมันดราม่าแรงมาก
คือถ้าย้อนลงไปก่อนหน้านี้อ่ะพี่คุณจำได้ใช่ไหมย้อนไปก่อนหน้านี้คือเขาจะมีแบบเรื่องของ
ใช่ย้อนไป
เรื่องของเงิน
เออ
เรื่องของการโกหกเรื่องของแฟนโอ้โหจนทำให้เพื่อนที่อยู่รายรอบเขาเนี่ยกระจัดกระจายจนเขาต้องอยู่คนเดียว
เออ ใช่ อยู่คนเดียว
เออ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยออกมาเหมือนกับโพสต์ระบายใดๆอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง
เออ
ก็คือเธอคนนี้เป็นเน็ตไอดอลโด่งดังในฐานะพริตตี้สาวสวยและรวยมากนะคะ
อ่า อ่า เออ
สำหรับออฟฟี่อรพันธ์ด่านศิรวัฒน์กุลหรือว่าออฟฟี่แม็กซิมนะคะ
อืม จ้ะ
ที่ชีวิตต้องผกผันหลังจากโดนแฉจากคนรอบตัวว่าอมเงินบริจาค
อ่า อ่า
หลอกลวงใส่ร้ายเพื่อนแย่งแฟนคนอื่นแม้ว่าเจ้าตัวนะคะออกมาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดและตนเองเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นไบโพล่า
อืม อ่า อ่าโอ้โห เออ อืม อืม อืม
จึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็มีปัญหากับหลายๆคน
อ๋อ เออ
ทำให้เจ้าตัวนะคะห่างหายออกไปจากวงการบันเทิง
เออ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่าตอนนี้ตัวเองล้มละลายแล้วเธอ
เออ โอ้ย
แล้วก็คิดว่าเนี่ยเป็นกรรมตามสนองของเธอนะ
เออ
แล้วก็ขอร้องโอกาสขอนับหนึ่งใหม่อีกครั้งได้ไหม
อืม อืม
แล้วก็โพสต์ออกไปว่านะคะจำไว้นะออฟวันที่มึงล้มละลายวันที่มึงไม่เหลือใคร
อืม อืม
มีใครอยู่กับมึงบ้างค่ะ
โอ้อันนี้คือพี่ที่สิ่งที่พี่ออฟเขียนไว้นะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าชีวิตของออฟตอนนี้เหมือนกำลังชดใช้กรรมนะแล้วก็เพื่อนก็เลิกคบงานก็หายธุรกิจก็ล้มละลายมีแฟนแฟนก็หนีห่างสุดท้ายชีวิตแล้วเนี่ยบ้านแห่งความฝันที่ผ่อนไป49ล้านเนี่ยแล้วก็มาเจอโควิดไปต่อไม่ไหวด้วยโอ้โหก็เรียกว่าหลายๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณออฟถือว่าอย่างที่คุณออฟบอกไปว่าเป็นการชดใช้กรรมแต่เราเชื่อว่าในหลายๆสิ่งที่พี่ออฟพูดออกมาเนี่ยเขาได้ตระหนักถึงแล้วได้ตระหนักเรียนรู้แล้วกับสิ่งที่
ค่ะ อืม เออใช่เออ ค่ะ อืม
หลายๆคนพูดถึงกันกับเป็นต่างๆไม่ใช่ถ้าเกิดว่าไม่ตระหนักเนี่ยเขาน่าจะไม่ออกมาโพสต์แบบนี้ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าแม้ว่าคนเราจะทำผิดมาก็แล้วแต่เนาะมนุษย์เราเนี่ยสามารถให้อภัยและก็ให้กำลังใจให้โอกาสกับคนที่สำนึกผิดได้
ไม่ได้โพสต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวแซ่บๆนะคะที่เราเล่าอาบกันประมาณ 3ข่าวกรุบๆเมา
เออ อุ้ยกูพอเหรอพอไหมพอไหม
มอย พอแล้ว
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะอยากให้เราสองคนมาเล่าข่าวกันต่อนี่สำหรับครั้งถัดไปในการไลฟ์นี่บอกมาเลยว่าอยากรู้ข่าวนี้อยากรู้ข่าวนั้น
เออ เออ เออ
เรื่องไทม์ไลน์ต่างๆเรื่องแบบ gossip เอาเข้ามาได้เราจะมีไลฟ์กันวันไหนนะจันทร์พุธศุกร์
เออ